ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้เราเสมอมาเนาะ Random เป็นดวงรวมนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านทุกคนถือซะว่าเข้ามารับพลังงานบวกๆดีๆไปนะคะ เราอาจจะพูดถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยณที่นี้นะคะ จุดประสงค์อยากให้เพื่อนๆมีความสุข อย่าเครียดอย่าอินอย่านอยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวท่านและครูบาอาจารย์ของเราขออนุญาตเปิดดวงท่านนะคะ The Fool The Star ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก Judgment ขอขยับไพ่นิดนึง ราชินีถ้วยธาตุน้ำ อัศวินดาบธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The High Priestess The Hermit อัศวินถ้วย สี่เหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ มันเป็นพลังงานของวันนี้นะคะ ขอโทษค่ะ วันนี้เรามีแรนดอมนะคะ เขาอยากเรียกคุณว่าแฟนเนาะ มันเป็นพลังงานของบุคคลคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนชอบอิสระรักอิสระเพราะเดอะฟูลขึ้นมาเนาะ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่ชอบอิสระอาจจะไม่ชอบมีการผูกมัดในความรักความสัมพันธ์นะคะ ชอบทำตัวเป็นอิสระหลั่นล้าไปวันๆหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ชอบเหมือนแบบว่ามีความลับอะ The High Priestess น่ะชอบปิดบังคือไม่ชอบให้ใครรู้ตัวตนของที่แท้จริงของเขาว่าเป็นยังไงเป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะคะ บุคคลคนนี้อาจจะเป็นมีตำแหน่งหน้าที่การงานครูบาอาจารย์ นักวิชาการ ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันทำงานเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นนักรักก็ได้ เพราะมันมีไพ่ถ้วยนะคะเนี่ย เหมือนผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ เป็นคนที่ว่าดูดีมีเสน่ห์เนาะ แล้วก็ Judgment นะคะ ขึ้นมานะ อาจจะแบบว่า ชอบทำตัวเป็นอิสระ ชอบทำตัวเป็นโสดนะคะ แล้วก็ราชินีถ้วยนะเป็นนักรักตัวยงเลยนะคะ แล้วก็มี passion ใครเห็นใครก็ตกหลุมรักเขาเป็นคนที่ The Star มีชื่อเสียงหน้าที่การงาน ดีนะคะ คือแบบ ในวงสังคมเขาอ่ะเขาดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเขาเยอะเป็นนักรักตัวยงเลยนะคะ นั่นแหละเขาก็เลยพอเขาได้มาพบได้มาเจอคุณเนาะ เกิดมีการตกหลุมรักคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ และสี่เหรียญคนคนนี้นะเป็นคนค่อนข้างที่ขี้หึงขี้หวงถ้าเขาเปิดตัวว่าใครเป็นคนรักเขาแล้วขี้หึงขี้หวงนะคะทั้งที่ตัวเองอ่ะเป็นคนชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วนะแต่ถ้าใครที่เป็นแฟนเขาแล้วอ่ะนะ คือจะต้องแบบรักเขาคนเดียวอ่ะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ อึดอัดนะคะสำหรับคุณเนาะ10เหรียญคนคนนี้เป็นคนที่ มีฐานะนะคะมีฐานะมั่นคงเลย หน้าที่การงานของเขาอ่ะประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะเป็นคนชอบ เอาเงินมาลงทุนหรือเงินเขาน่ะจะต่อยอดในการลงทุนเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งมี passion ในการทำงานนะคะ คือแบบเขาประสบความสำเร็จอะนะคะถ้าด้านการงานนะประสบความสำเร็จด้านความรักเขาก็มีคนมาชอบเขาเยอะมีคนมาตกหลุมรักเขาเยอะเพราะเขาอย่างที่บอกแหละรูปร่างหน้าตาดีหน้าที่การงานดีการเงินก็ดีนะคะเป็นแบบ The Star ในหมู่สังคมของเขาอะเนาะ The Magician เป็นคนเก่งรอบรู้นะคะทุกอย่างไม่ว่าปัญหาใดๆเข้ามาเขาสามารถเอาอยู่เขาสามารถเอาชนะนะคะแต่พอเขามาเจอคุณ เขาเกิดชอบคุณตกหลุมรักคุณแต่เขาก็ ไม่สามารถที่จะแสดงออกให้คุณได้นะคะ8ถ้วยเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะอยาก นำคุณเป็นตัวเลือกของเขาก็เป็นได้เนาะ แล้วก็8คทาขึ้นมา แสดงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาน่ะมันมีเรื่องราวมากมายระหว่างคุณและเขาอะนะคะ คุณก็เลยแบบว่าออกไปจากความรักความสัมพันธ์นี้ไม่อยากตกเป็นตัวเลือกของเขานะแต่เขาอะมี8คทายังมี passion นะคะอยากเรียกคุณว่าเป็นแฟนเต็มปาก แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะ The Temperance เห็นไหมคะ Temperance คืออยากกลับมาปรับความเข้าใจ หรืออาจจะอยากกลับมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานะก็ได้ ถ้าจากเป็นเพื่อนก็เป็นแฟนหรือจากเป็นคนรู้จักก็กลายเป็นคนรู้ใจก็ได้นะคะ สองเหรียญเนี่ยบุคคลคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณหรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกับคุณแล้วนะคะอาจจะอยู่ ในหน่วยงานเดียวกันในสังคมเดียวกันหรือว่า เป็นคนที่แบบเคยพบเคยเห็นเคยรู้จักกัน ใน หมู่เพื่อนฝูงก็ได้นะคะทุกกรณี เดวิลเห็นไหมคะ อย่างที่เราบอกเขาเป็นนักรักตัวยงเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะเจ้าชู้แต่ถ้าคิดที่จะรักใครแล้วก็ เขาก็รักจริงรักมั่นคงนะ ถ้าเลือกเป็นแฟนแล้วอะนะคะ ตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณนะ ไม่สามารถ ตัดอกตัดใจได้เลยคุณอาจจะไม่เหมือนใคร นะคะ อาจจะไม่เหมือนใครเท่าที่เคยพบเคยเจอคุณอาจจะไม่สนใจเขาก็เป็นได้เนาะ เขาก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะใจคุณนะคะ ราชาเหรียญเนี่ยจากการเป็นนักรักตัวยงนะคะเป็นแบบ คือชอบวันๆแบบอิสระนะคะนักรักตัวยงและเป็นเดวิลด้วยกลายมาเป็นราชาเหรียญเป็นคนที่รักมั่นคง นะ ช้าๆแต่มั่นคงเขาอาจจะอยากกลับมาสร้าง บอกความสัมพันธ์บอกความรู้สึกให้คุณได้รับทราบรับรู้ก็ได้นะคะมาสร้างความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณให้มันเป็นไปตามความเป็นจริงคือสานฝันให้มันครบอ่ะ หกคทาหกคทาคือไพ่แห่งชัยชนะนะคะ เนี่ยอยากจะกลับมาเรียกคุณเป็นแฟนหรือมาขอคุณเป็นแฟนก็ได้นะคะ จากนักรักจากคนเจ้าชู้จากคนที่ไม่เคยให้ความ เขาเรียกไงคะให้สถานะกับใครที่แน่นอนนะ อยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองรักคุณ รักและหลงคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Angel นะคะเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหาอีกด้านหนึ่งคุณก็ดูเหมือนนางฟ้าอีกด้านหนึ่งก็เปรียบเสมือนแม่มด <laughs> ขอโทษนะคะ คือคุณเป็นได้แบบ ทั้งน้ำและไฟอ่ะ คุณสามารถปราบเขาอยู่สามารถเอาเขาอยู่อ่ะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาชอบเขาตกหลุมรักคุณเขาเกรงใจคุณนะคะ อยากมาเรียกคุณว่าแฟน สามถ้วย นะคะเนี่ยอยากกลับมา ขอคุณไปดินเนอร์ขอคุณไปเที่ยวหรือว่ามาเป็นแฟนหรือว่ามา สังสรรค์จัดงานปาร์ตี้บอกให้เพื่อนฝูงในหมู่วงสังคมของเขาอะว่าคุณอะเป็นแฟนเขานะเปิดตัวแล้วนะคนคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาจะ อยู่ด้วยตลอดไปนะคะสร้างฐานะสร้างครอบครัวกับคุณ 8ดาบ แต่ตอนนี้เขาเครียดนะคะ ดาบขึ้นมาคือความเครียด คือไม่รู้ว่าจะเข้ามายังไงดี เพราะว่าอาจจะทำสถานการณ์ไว้ไม่ดี ไม่น่ารักกับคุณเยอะ หรือคุณมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีไปแล้ว เป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ ก็เลยทำให้เขาเครียด 9ดาบ เห็นไหมคะ ความเครียดขึ้นมา เขานอนไม่หลับ เขาในเมื่อเขาคิดถึงคุณ เนี่ยแหละค่ะ นักรักตัวยงพอมาเจอคนจริงขึ้นมานะคะ ก็กลายเป็นว่า รักแล้วก็ไม่สามารถตัดใจได้นะคะ จากอดีตที่ผ่านมาน่ะ เขาอาจจะเคยทำคนอื่นไว้เสียใจไว้เยอะ เขาก็ไม่คิดว่าคุณน่ะ เป็นคนเดียวที่สามารถทำให้เขาเสียน้ำตาได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาแห่ง พรหมลิขิตหรือว่าโชคชะตานะคะ มันเป็นเรื่องราวที่มนุษย์ทุกคน ได้พบได้เห็นได้เจอนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ข้อทดสอบแห่งจักรวาล 9เหรียญนะคะ เนี่ย ตอนนี้ถึง9เหรียญ คนคนนี้นะคะ ดูมีเพียบพร้อม สวยดูดี มีเสน่ห์นะคะ ทุกอย่างเพียบพร้อม แต่สีสันมันช่างเหน็บหนาวช่างเยือกเย็นเหมือนอยู่กลางท่ามกลางหิมะเนาะ ก็เปรียบเสมือนเขาเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม การงาน การเงิน บุคลิก ท่าทาง รูปร่างหน้าตา วงสังคมทุกอย่างดูดีไปหมด แต่ขาดสิ่งเดียว 1เหรียญ 1เหรียญตรงนั้นก็คือคุณ นะคะ ที่จะมาเต็มตม <laughs> พูดผิดอีกแล้ว เติมเต็มให้มันครบอะนะคะ แหมลิ้นพันกันอีกแล้ว 5ดาบ เนี่ย เขาอะนะไม่อยากจะทะเลาะกับคุณแล้วนะ เหตุการณ์ที่ผ่านมา เขาไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากมีปัญหาประเด็นกับคุณอีก The Chariot เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากเดินทางมาเจรจามาพูดมาคุยมาพบมาเจอคุณ เขาคิดถึงคุณนะ 3เหรียญ แต่เขาก็รอคอยรอเวลานะคะว่าคุณน่ะ จะให้โอกาสเขาไหม หรือเขาอาจจะแอบสืบแอบส่องเรื่องราว ของคุณ จากเพื่อนของเขาก็เป็นได้จากคนที่ เขารู้จักหรือว่าในสังคมที่ คุณ ยังอยู่แต่เขาไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่เขารู้จักคนในสังคมนั้นเขาก็คอย ฟังเรื่องราวของคุณว่าจะเป็นยังไง 7ถ้วยนะคะ เป็นพลังงานความรัก 7ถ้วย คือ ความรักยังมีอยู่มากมายนะคะแต่ความรู้สึกนี่มันช่างเหงา อ้างว้างซะเหลือเกินนะคะในเมื่อไม่มีคุณอยู่ด้วย The Emperor คนคนนี้อาจจะเคย เป็นหัวหน้าเจ้านายหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ปกครองดูแลลูกน้องนะคะอยู่ในสังกัดของเขาอ่ะคือมีอำนาจนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาสามารถเอาอยู่ได้ทุกเรื่องนะคะแต่เขาลืมคิดไปว่าความรักอะนะ มันต้องใช้หัวใจความรักมันไม่สามารถที่จะตัดสินได้โดยใช้ เขาเรียกอะไรคะอำนาจ นะคะเพราะว่าคนบางคนเขาก็รับได้แต่คนบางคนคนอย่างคุณคือคุณก็ เป็นคนที่รักตัวเองนะคะเป็นคนที่ถึงจะเป็น The Empress เป็นไพ่คู่กันนะคะแต่คุณก็ ไม่ได้ว่าอ่อนข้อให้เขาอะนะคะ เป็นแบบ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ไม่สามารถตัดอกตัดใจได้ โอเคเราจะมาเปิดไพ่ Love and Romance ให้นะคะว่า ความรักระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงขอโทษนะคะเพื่อนๆถ้าเสียงเรายังแหบอยู่เนาะ ก็ยังอย่างที่บอกแหละ มันก็ยัง I love you ไม่เลิกไม่ลานะคะ เหนื่อยจริงๆนะเวลาไอเนี่ย รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆตอนนี้โรค ไข้หวัดอะ ที่นี่อากาศมันหนาวด้วยเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วเราก็ทำงานพบเจอคนเยอะอะนะคะ โอ้ Lucky in Love นะคะ เป็นไพ่ที่สวยงามมาก เป็นพลังงานแห่งสายฟ้านะคะ แห่งจักรวาล รักที่ไม่สมหวังแสดงว่าอดีตที่ผ่านมา คุณและเขาเป็นความรักที่ไม่สมหวังนะและตอนนี้สายฟ้าหรือจักรวาลท่านจะส่งมาเหมือนสายฟ้าฟาดเลยคือ Lucky in Love คุณจะประสบความสำเร็จด้านความรักนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขได้พบได้เจอสิ่งที่ดีๆมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ เจอคนที่ใช่เจอคนที่จริงเจอคนรักที่จริงใจและดีเป็นคู่ที่สมพงษ์ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามถือซะว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะรักนะคะบ๊ายบาย